จะขาดสิ่งนี้ไปได้อย่างไรไม่แน่ใจเหมือนกับว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นอานิสงส์นะมาจากการเป็นสัญลักษณ์เอเปกหรือเปล่าพูดถึงฉลอม
ค่ะ
นะคะซึ่งฉลอมตอนนี้เนี่ยนะคะขายดิบขายดีช่วงปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงหลายคนเอาอะไรไปเป็นของฝากเอาอะไรไปเป็นบรรจุภัณฑ์ในการที่จะห่อหุ้มเป็นของขวัญปีใหม่ดี
อืม แพ็กเกจน่ารักอืม
นึกออกละ ก็ฉลอมนี่ไงล่ะเพราะต่างชาติเขายังชื่นชมแล้วเขาก็ยังชอบเลยที่สำคัญเนี่ยความหมายมันดีด้วยไง
ค่ะ ค่ะ
นะคะคือฉลอมจักสานบรรจุภัณฑ์จากธรรมชาติแฝงความหมายถึงการถักทอร้อยความสัมพันธ์ค่ะระหว่างผู้ให้กับผู้รับประกอบกับการประชุมเอเปกที่ผ่านมาที่ไทยของเราเนี่ยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพก็มีการใช้ฉลอมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ทำให้ผลิตภัณฑ์จักสานไม้ไผ่ของกลุ่มจักสานบ้านคลองกลาง
ก็จะมี
อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยโอ้โหตอนนี้เนี่ยเป็นที่สนอกสนใจต้องการของตลาดสมาชิกกลุ่มจักสานบ้านคลองกลางค่ะบอกว่าวิชาจักสานไม้ไผ่เป็นความรู้คู่ชุมชนเมื่อได้รับการส่งเสริมอาชีพจากกศน.ทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความหลากหลาย
แรกๆเลยก็จะมี
ค่ะ
จากฉลอมทรงเดิมๆเนี่ยก็พัฒนามาให้มาเป็นปิ่นโตบ้างหรือว่าจะทำแบบมีฝาปิดก็มีสานเป็นทรงกระบอกขนาดเล็กสำหรับใส่ขวดน้ำเอยหรือว่าแก้วน้ำอย่างนี้นะคะรวมถึงนำไม้ไผ่นำมาสานเป็นเรือเปลน่าสนใจนะคะเอาไว้ใส่อาหารแล้วก็ใส่ขนมเพิ่มมูลค่าค่ะ
แรกๆเลยก็จะเป็น จุกค่ะ เป็นจุก ค่ะ ก็แล้วแต่ขนาดที่เราจะใช้อันนี้เป็นจุก เป็นจุกแล้วก็มาเป็นงวง ทำงวง อยู่มาก็ตลาดไปได้ก็เลยทำพลิกผันเอามาทำเป็นปิ่นโต ค่ะ ปิ่นโตก็จะมีทรงเหลี่ยมทรงกลมแล้วแต่ ทางผู้สั่ง ว่าอยากจะได้ไปทำแบบไหนอะไรยังไงก็เลยปรึกษามาเป็นแบบ เรือเปลค่ะเรือเปล สำหรับใส่เบรก การตอนช่วงประชุมสัมมนาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยนะคะมีคนจำนวนมากเขามาสั่งจอง
ค่ะ
ฉลอมเนี่ยนะเพื่อใส่ของขวัญนะคะเป็นของฝากมอบให้แก่กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นการสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นี่แหละทำให้กลุ่มแม่บ้านมีรายได้เสริมคนละ 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือน
อ๋
โอ้ยก็ไม่ธรรมดานะ
อเยอะนะ อืมใช่
นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฉลอมแบบคุณผู้ชมสื่อจีนเขาชื่นชมมากเลยนะ
ค่ะ
น้องคนที่คิดอายุ 21 ปีเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยไทยเราสัญลักษณ์ที่จะนึกถึงเนี่ยตุ๊กตุ๊กใช่ไหมมีไปแล้ว
อืม ค่ะ
ต้มยำกุ้งก็มีไปแล้วผัดไทยเขาก็รู้จักแล้วมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยฉลอมนี่แหละเหมาะสมและคู่ควรที่สุดความหมายดี
เนาะ
อืม
ด้วย
ค่ะ
ใช่แล้วถือเป็นการกระจายรายได้ด้วยเพราะว่ารู้ป่ะคะว่าเวลาลงพื้นที่ทำข่าวเนี่ยชาวบ้านเนี่ยที่เขานั่งสานฉลอมจริงๆแล้วเนี่ย
นะคะ
สานตั้งนานนานนานนะแล้วก็ได้อันไม่กี่บาทเองพอมาอย่างเงี้ยเชื่อว่านี่น่าจะเป็นอีกช่วงเวลาทองช่วงหนึ่งเลยของผู้ที่
ค่ะ
กอบโกย
ใช่เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าคือการซื้อของฝากซื้อของหรืออะไรก็แล้วแต่ แพคเกจจิ้งเนี่ยตีคู่มากับสินค้าเลย
อา ค่ะ
และฉลอมเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบว่านะความหมาย
ใช่ ความหมายดีอ่ะ
สารอะไรเงี้ยสารอบกอดใยรักอะไรอย่าง
ความหมายดี
โอ้เนี่ยคุณ
เงี้ย
ค่ะ
ยิ่งพูดอย่างเงี้ยคุณยิ่งย้ำอย่างเงี้ยถ้าเกิดดิฉันแต่งงานดิฉันจะต้องใช้ฉลอม
โอ๊
ใช่เขามา
ใน
ย
ขอหรือยัง
ความอบกอดอะไรอย่างเงี้ยเอาพูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อนถ้าเกิดว่า
เขามาขอหรือยังอ๋อ อ๋อถ้าเกิดว่าโอเค
อา
วันนั้นมาถึงดิฉันจะต้องใช้ฉลอมด้วย
อ่าค่
อะ
ค่ะมี
ลอง
ะ
ของดีอีกไหม
ดูเบอร์ติดต่อเขาไว้นะเผื่อจะได้โทรไปสั่งของชำร่วยเออ
โอเคโอเคโอเค รู้เรื่อง
สั่งเยอะจะได้ส่วนลดอะไรแบบนี้เออนะคะ
อ่ะ จ้ะ ค่ะ